ปากเก็บเหรอ เอาผีพี่ ไปเอาไอโฟนไทยตั้งนี่เหรอ
เออ แพ้ป่ะ
อ้ายยา
แพ้อะไรเงี้ยแพ้
ย แพ้อย่างเงี้ย
แต่เขาสูงไว้อะ
ใช่พี่
ยกองยกอง
มันสุดอะ
โอ้โหขอไปถนนหลวงนะ
ไหน
อารมณ์นี่ขึ้น
ถนนไหน
ถนนหลวงตั้งคืนดีวะ
ถนนปีไปไหน
บอกโหถนนใหญ่อะ
อ๋อถนนใหญ่เดี๋ยวปีเอานี่
ถูกอะ
พุ่นนะตีเดิมนะ
อ่ะ มันอย่างมาแถบอะ มันไม่อย่างมากอะ แต่ก็ว่ายางมันมากิน
ยางมันกินเต็มแล้วรอบเนี้ย
เออมันสงสัยตอนแรกมันจะเอียงแล้วมันจะคงจะกินยาง
พี่แม้มันตั้งช่วงหลังมันดึงเข้าหมดเลยเหรอ โอ้มันอย่าง
มันก็
ถนนมันเนาะ
มันตรงนี้นะอย่ามัน
นะอ๋อมันเรียบนะเหรอ
เอาใหม่ น่าตอนนี้เรา ตอนนี้อยากกด โอเคครับพบกับสมัยเกโก้ test run นะครับเมื่อกี้ไม่ทันได้อัดวิดีโอแต่อัดไปแล้วอาจจะไม่ดีอัดได้ไม่เอามาใช้ครับ มันมีร้านเหล้าเราอย่าอัดให้ร้านเหล้าได้ยินซะหน่อยว่าสมัยเกโก้มันโก้แค่ไหน แล้วก็ไม่เป็นที่อะไรมึงฮะไอสัตว์
เป็นง่อยครับพี่ตอนนี้
เดี๋ยวโค้งทำลำตรงๆหน่อย
จับหน่อย นี่
เอาสะดุ้งอย่างนั้น
รู้จักสมัยเด็กโก้น้อยเกิน พวกนี้
ไม่มีอะไรครับก็ เดิมๆครับผม เขียวไฟเขียว จะไม่ทำไม่เขียวไฟเขียว70 วินาที
มัน
ดูมีอาการนี่
ไงพี่
มีอาการมันเนาะ
แต่นะ
รู้สึกเลือดพล่านไหมน้องก็
แล้วตอนนี้พี่
เดี๋ยวห้องสื่อเดี๋ยวห้องสื่ออย่าพูดดัง
จับสักหน่อยไหม
อุ๊ย นึกว่าดีเซลมาปิด ตกใจหมดเลยอะ ตกใจหมดเลย
เออ โย โยอยู่ไหน ตอบนะ
มาครับ เชิญดีเซลครับ
เออ โย เปิ้นเอาควายสักแถวแล้ว เอาควายสักแถวแล้ว กับลูกพี่อยู่เนี่ย เปิ้นอยู่เวียงอะ
ภาษาอะไรของไว้ครับ
เดี๋ยวคิงฟังเสียงเซฟิโรลูกพี่ฮะนี่ ฮัลโหล ได้ยินเนาะ ได้ยินเนาะ ได้ยินเนาะเนี่ย ซั่วซั่วเลย เออ ฮัลโหล โย ไม่ได้ยินเนาะโย โอ้ แล้วพี่ฮะ แถว 1,800 จ้ะ ของตัว ฮะ แถวไหนเหรอ 1,800 1,800 นี่ แล้วตั๋วอยู่ไหนอ่ะ จะเอามาหื้อเลยก่อ
อยู่กู๊ดวิวอ่ะ
ฮะ อยู่กู๊ดวิวอ่ะ ฮู้จักเหรอ อยู่โรงแรมกู๊ดวิวอ่ะ ตะลูกพี่เนี่ย แล้วของอยู่ตี้คิงเลยก่อ บ่ใจ้ว่าคิงไม่เอาตี้เปลี่ยนหิ้งกำนะ เออ บ่ได้ เออ บ่ได้ลูกพี่เว้ย มันจะล้อเหมือนตวยบ่ดี เป็นก๋านเสียเวลาเขาอ่ะ เปิ้น ฮะ เออ อันเดียว จะได้เหรอ หื้อเพ่เข้าไปหากะ เออ เดี๋ยวเพ่เข้าไปหาก็ได้ เออ โอเค โอเค
ไปน้ำบุญล่ะ
โอเค นี่นะ เดี๋ยวเพ่ต้องหา
อะไร ดีเซล ดีเซลอยู่ไหน
โอ้ย ไอ้หมูนี่เคียงเสียง
อะไร
ปี้ เดี๋ยวปี้รออยู่
มันกว่าละ
กู๊ดวิว มันกว่า เดี๋ยวผมถึงมาเนี่ย เดี๋ยว
เอาจะแล้ว
เดี๋ยวผมไปคนเดียว 1,800
เอารถเก๋งไป
ผมเอา
อย่าเลย อย่าเลย เมาอ่ะ
ผมเอารถคันนั้นมา
รถไหน เอาเอา
ซีวิค
ได้
ดีแล้วพี่ มันดีแล้ว
<laughs> นึกว่าเอาซีวิคไว้ เดี๋ยวมันคว่ำกัน
ว่าไปเลย ไปแต้ยังพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs>
มันไฟแดง มันไฟแดง
แข่งกัน ขึ้นรถ ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย
ไหนดูดิ ตุ่ม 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 พี่หยอดมันเหรอ เดี๋ยวถ้ามันเป็นตัวเขียวน้อยๆ แล้วพี่มองแก เอาละ
หยอดนิดหน่อย
ถ้ามันตัวเขียวเขามองแก 31 เนาะ รู้จักไหม
สั่งออกนี่หาตัว โอ้ย นี่กระโดดน้ำอ่ะ
อะไรพี่ มันน่ะ บัวขนมที่เลี้ยงมันน่ะ ไม่มีเขามาแฉ โอ้ ไม่ พูดไม่
ใช่
มาพูดนะ เออ ใส่หมวดอย่างไรหมวดนี่
เนี่ย
วิ่งวอ วิ่งวอขึ้นหนึ่งบนหนึ่งอะ
ใส่ต้นเนี่ย
ฮะ ปุ่นขึ้นบนแล้ว เออ พี่บูดมาหรอก ไปต้องขึ้นหรอก
คือ
โอ้ย
รถไหน
หวดไหนกันหวดเลย ใจ เอาพอปลอไป
อ๋อ
บ้านเนี่ยตลอดละ กลับไปบ้านเลี้ยงเปิดอะ เกียร์เดียวอย่า
ลาดไปไหน อ๋อ เออ จะลง
ไป
ไป รถจอดกูวิวนั่น พี่อยู่กูวิวรอนั่นน่ะ อันนี้ไปตรงไปไหน
บีทูอะ
ก็พี่อยู่กูดวิว
ฮะ
พี่อยู่กูดวิว
ก็กูดวิวนะ เขาเลี้ยวเขาหันกลับ นี่กะเปียกมาปวนเนี่ย อยากมาแว่นเนี่ย สัก 140 นี่กูปีมาละ เนี่ย ผมชอบจังหวะเนี่ย เออ จริงเลย ได้ไหนอะนะ เออ ขายอะ ขายอะ มีขายอะ
ตั้งชื่อเขานี่บอก ตั้งชื่ออะไร
เขาเนี่ยครับ
140 มันก็บะมาบุดเนาะ
140
130 ไปอะ
ไม่หู 180
กว่ามันจะบูด บูดแต่เนี่ยแบบ
บูด 140 มาไปนะ มาแบบเต็มใบอะ
มาแบบ
โอ้ เออ ผมโคตรชอบเลยเสียงเนี่ย แต่อันนั้นนี่มาตลอดเลยกะ
ไหน
ยันต้นยันปลายเลย
มันมีเอฟคอนมากล้องเนอะ
อ๋อ
หยุดก่อน เก็บแบตหมด
บ้าน